รนำโดยท่านนายกศรีศักดิ์วัฒนพรมงคลนะฮะผ่าน Facebook Live ครับ WR
ท่านสามารถเข้ามายืนตรงหน้า
ใครมี Facebook นะครับ มีโซเชียลต่างๆ สามารถครับสำหรับกิจกรรมของเรานะครับ
ก็หลาย ๆ จังหวัดก็มีจัดกันไปแล้วนะคะ ในภาคส่วน
ก็วันนี้แดดกำลังดีเลย
ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ต่างมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ได้เวียนมาบรรจบครบ 6 รอบ ในวันที่ 28
ศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล จังหวัดสมุทรสาคร ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดสมุทรสาคร ณ บัดนี้
เลยนะฮะ ต่อไปครับถ้าโยกเข่านะเราจะไม่ใช่การหมุนหัวเข่านะครับคุณหมอสาธารณสุขจังหวัดบอกว่าต้องใช้การโยกนะ โยกพอโยกเท้าเสร็จแล้วก็โยกเร็ว
เดี๋ยว สมุทรสาครครับจะเริ่มขึ้น พร้อมจ๋า ลงไปครับที่จุดปล่อยเรือพลขอเสียง นี่คือหน้าประวัติศาสตร์ครับที่พวกเราไทยรัฐ คือหน้าประวัติศาสตร์ครับของไทยมีการ นี่คือหน้าประวัติศาสตร์ที่สวยสดงดงามของพวกเราชาวสมุทรสาครจะมีการถ่ายทอดผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์ WRB Fighting Stroke สมุทรสาครให้พี่น้องสมุทรสาครได้ชมกัน
อย่างนะสวย
ไปเวลาเก่งเลยนะแต่เรนนี่อยู่ด้านบนด้วย เป็นภาพที่สวยสดงดงามไทยซอ
เลย
จริงเหรอ
เองใช้เครือข่าย
สู้
คนเดิน3 หรือ 5วะ 5ใช่ไหม
ไอ้ โอ้ โอ้
2 โล
อ๋อ จริงเหรอ
เครื่องเขาไม่อุ่น
นี่อ๋อเรือนเสมาไม่เคยมาเลยอ่ะ
บ้านพักว่ะ
เอ้ย
มันต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง
โอ
เป็นไง
้โอ
ถึงเราจะดูเป็นอย่างนี้เรามีความซื่อสัตย์นะ
้ โอเค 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 บันทึกเสียงไว้แล้ว เอา action เอ โอเค
นี่ท่านี้
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอะไรนะแซงแม่ได้ไง
อ่ะหนึ่งเอา action เฮ อาปะทือปะทือปะทืออ่ะ ถึงแล้วอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะคะ
สุขจังหวัดสมุทรสาครขออนุญาตยุติการ
<laughs>